สวัสดีค่ะ นางสาวดลพร มั่งสูงเนิน รหัสนิสิต หกห้าศูนย์เก้าสามศูนย์หนึ่งสี่ ลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
วันนี้จะมาทำ Diagnosis of Enzyme Inhibition using Excel Server ค่ะ เริ่มจากนะคะเราจะเข้าเว็บไซต์ Sci-Hub ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ลิงก์ที่อาจารย์ให้มานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลอ้างอิงที่เราต้องใช้ค่ะ ก็กรอกหัวข้อไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำใน Excel ได้เลยค่ะ จัดวางแล้วก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็วางรูปที่เป็นอ้างอิงจากที่เราได้มาค่ะ ก็จะไปก๊อปตารางจากตัวอย่าง Excel ของอาจารย์นะคะก๊อปมา แล้วเราก็กรอกข้อมูลที่มีในตารางลงไปค่ะ ที่ใช้จากอ้างอิงนะคะ ก็ไปตามทั้งหมดเลยค่ะ ก็กรอกไปตามตารางที่เราได้จากอ้างอิงเลยนะคะ เมื่อกรอกเสร็จนะคะ เราก็จัดแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วเราก็จะแทรกรูปจากอ้างอิงมา มา มา ก็คือ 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 ก็คือสูตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็สร้างกราฟค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่ออะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกแถบข้อมูลนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเส้นกราฟค่ะ ก็เขียนไปเลยนะคะ อันแรกก็คือ without inhibition นะคะ อันที่สองก็ with inhibition ธรรมดาค่ะ กราฟแรกเราจะทำเป็น เอ่อ without inhibition ก็คือ ดับเบิลยู ไอ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งให้เหมือนกับกราฟตัวอย่างก็คือใส่ขีดในเส้นกราฟค่ะ กดภายนอกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สูตรค่ะ เราใส่สูตรตามกับข้อมูลที่เราได้จากอ้างอิงเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ค่าได้ตามลากคลุมนะคะ เราจะได้คำตอบออกมา แล้วเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนข้อมูลอีกครั้งค่ะ เพิ่มชุดข้อมูลเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลากคลุมข้อมูลค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสร้างกราฟค่ะ โดยเลือกข้อมูลให้ชุดเป็นเส้นนะคะ เราจะได้เส้นกราฟออกมา แล้วก็จัดแต่งค่ะ เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นปะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สูตรคำนวณอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นำข้อมูลที่เราได้ใส่ลงไปใน Solver เราเรากดติ๊กถูกออกนะคะ แล้วก็กด Solver ได้เลย กดโอเคค่ะ เราก็จะได้กราฟมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จัดแต่งทศนิยมค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำกราฟที่สอง โมเดลที่สองนะคะ ก็ก๊อปข้อมูลชุดแรกออกมาค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนโมเดลเป็นโมเดลที่สองนะคะ เปลี่ยนชื่อโมเดลด้วยค่ะ ตอนนี้เป็น Competitive แล้วก็แทรกสูตรคำนวณออกมานะคะ แล้วก็ย้ายชุดฐานข้อมูลลงมาค่ะ จากกราฟเดิมนะคะ เส้นกราฟของเราก็จะเปลี่ยนไป ย้ายทุกเส้นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะจัดแต่งเหมือนเดิมเลยนะคะ กดเป็นเส้นปะแล้วก็เปลี่ยนสีกราฟค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อกราฟชื่อเส้นนะคะ ชื่อเส้นกราฟก็จะเป็นเหมือนเดิม without inhibitor นะคะ เส้นที่สองก็เป็น with inhibitor เราก็จะเพิ่มช่องตัวหน่วยออกมานะคะ เพื่อจะเอาไว้คิดคำนวณ เสร็จแล้วก็ใส่สูตรคิดคำนวณที่เราแทรกมาจากอ้างอิงได้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ได้จากอ้างอิง อ่าก็กด solver นะคะ กดตรงที่ sum นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยของทุกอย่างมาทำ solver ค่ะ แล้วกดต่ำสุดนะคะ เราก็จะได้กราฟออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กรอกข้อมูลแล้วมาเปลี่ยนชื่อโมเดลเป็นโมเดลสามนะคะ แล้วก็เป็น non consecutive แล้วก็เปลี่ยนตรงเอ่อสูตรของเราด้วยนะคะ ตัวที่เราจะใช้มาคำนวณ แล้วก็ใส่ให้ให้ถูกต้องค่ะ ย้ายฐานข้อมูลกราฟออกมาเหมือนเดิม จากตารางอันโมเดลเก่าย้ายมาโมเดลใหม่นะคะ กราฟของเราก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะ ย้ายให้ครบทุกเส้นนะคะ เรากด solver มันไม่ใช่ค่ะ แล้วก็กดเลือกชุดข้อมูลนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเส้นชื่อเส้นกราฟเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้สูตรคำนวณนะคะ ตามเอกสารอ้างอิง แล้วเราก็กด solver เหมือนกัน กดที่ sum นะคะ เลือกชุดข้อมูลเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือโมเดลสี่ ก็จะเป็น uncontentative นะคะ นี่คือโมเดลสี่ แล้วก็แทรกรูปที่เป็นชุดอ้างอิงข้อมูลอ้างอิงออกมาเหมือนเดิม แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ย้ายฐานข้อมูลออกมาให้เป็นทุกเส้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นประเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราจะมาเปลี่ยนชื่อเส้นกราฟค่ะ เมื่อทำครบแล้วนะคะ เราจะมาคำนวณสูตรตามที่ได้จากข้อมูลอ้างอิงนะคะ เสร็จแล้วเรากด solver ค่ะ ที่ sum เหมือนเดิม แล้วก็ตัวที่เหลือเราจะเลือกจากฐานข้อมูลนะคะ กดโอเคก็จะได้ออกมา เสร็จแล้วก็ทำโมเดลห้าเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ แค่เปลี่ยนชื่อโมเดลแล้วก็ชื่อ เอ่อ ชื่อเส้นกราฟนะคะ แล้วก็ต้องย้ายฐานข้อมูลด้วย เราก็จะต้องแทรกรูปชุดคำนวณออกจากอ้างอิงมาเหมือนเดิม อันนี้กำลังแยกเส้นแยกฐานข้อมูลเส้นกราฟออกมานะคะ แยกให้ครบทุกเส้นเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเส้นประเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเส้นกราฟเหมือนเดิมเลย เป็น without inhibitor เหมือนเดิม แล้วก็ with inhibitor แล้วก็เป็น U C I fit นะคะ ทั้งสองเส้นล่างเลยค่ะ เส้นที่สามกับเส้นที่สี่ จากนั้นนะคะ เราจะมาเช็คสูตรคำนวณจากเอกสารอ้างอิงที่ได้มาค่ะ เราจะได้คำตอบมาแบบนี้ แล้วมากด solve เหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้นะคะ เราจะได้ ออกมาแล้วเราก็จะมาทำกราฟ ต่อเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เราก๊อปกราฟอันเดิมมาแล้วก็มาเปลี่ยนฐานข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ ลากลงมาให้ครบทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วเปลี่ยนชื่อเส้นกราฟเหมือนเดิมค่ะ เป็น without inhibitor แล้วก็ with inhibitor แล้วก็เป็น M I fit กับ M I fit เหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้สูตรคำนวณเหมือนเดิมค่ะ จากเอกสารอ้างอิงที่เราแทรกออกมานะคะ เราก็มากด solver ที่ sum เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดฐานข้อมูล แล้วเราจะได้หน้าตากราฟออกมาทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะ จากฐานข้อมูลที่เราได้มาจากแหล่งอ้างอิงค่ะ ขอบคุณ